ฟังชื่อก็สะดุดหูตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินแล้วนะคะกับเพลงแว้ก ซิงเกิลแรกค่ะของสาวแก่นเซี้ยวแพรวา จากอัลบั้ม True Academy Fantasia Season แปดร้ายกาจงานนี้นะคะสาวแพรวาบอกว่าเธอนี่ต้องฟิตร่างกายมากกว่าเพื่อนค่ะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะแดนซ์กระจาย ส่วนความหมายกับชื่อเพลงก็ต้องยกนิ้วให้กับพี่ดีนิธิพงศ์นะคะ
เกินไป แหวกอืมพี่พี่ดีแต่งให้ค่ะหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันห้องดูจากลักษณะนิสัยมั้งคะแบบชอบพูดแบบโวยวายเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแพรนะคะจะเป็นเพลงแนวแดนซ์นะคะอืมแดนซ์ที่สุดเลยก็ว่าได้ในในทั้งหมดนะคะก็ ก็ไปรับรองว่ามันแน่ๆเลยมันแน่นอนค่ะก็มีท่าเต้นค่ะแล้วก็จะเป็นมีแรปด้วยในเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีเพื่อนๆมาแรปให้
มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าไม่ต้องเหนื่อยอย่างนั้นทำอะไรอย่างนี้ทุกวันเริ่มปล่อยบ้างเถอะเหมือนคนอื่นเขาได้ไหม มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าโอ๊ยจะหล่อไปไหนทำอะไรอย่างนั้นทุกวันมันเยอะปล่อยบ้างเถอะเหมือนคนอื่นเขาได้ไหม สบายสบายดีกว่า
คือเพลงหนูมันต้องเต้นด้วยค่ะคือมันก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะเพราะว่าถ้าไปออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่ามันก็ต้องก็ต้องแบบมีเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่นั้นมันจะเหนื่อยง่ายก็ต้องออกกำลังกายก็ต้องพยายามนิดนึงค่ะชอบมากค่ะชอบมากค่ะหนูคิดว่าเนื้อหามันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเนี่ยค่ะ
อ่านะฮะเพลงแว้กนะฮะที่สาวแพรวาคุยฟุ้งว่าทั้งสนุกไม่เหมือนใคร จะเพราะขนาดไหนก็ต้องลองไปหาซื้อกันนะครับส่วนพรุ่งนี้เราจะมาปิดท้ายกับเพลงของน้องหลินฮะ
ทำอะไรอย่างนี้ทุกวัน